สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้พ้อกันกับแอดมินหนูน้อยคือเก่าท่านผู้ชมกับแนวทางลาวพัฒนา เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยจะมาสรุปลาวพัฒนา ทุกเซียนทุกสูตร ทุกสำนักเด้อค่ะเด้อรวมในคลิปนี้ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มไลน์ฟรีสนใจจะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ทักไลน์มาเด้อค่ะเด้อทักไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อค่ะเด้อ หากพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีเนาะค่ะเนาะรับแนวทาง เลขเด็ด สายด่วน รัฐบาลไทยสายด่วน ลาวพัฒนา เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มฟรีท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยสิมาสรุปลาวพัฒนา สิไปจังใดล่ะท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ สิไปจังใดสิเอาสูตรใด เมื่อคืนนี้หนูน้อยกับฝันอยู่เด้อท่านผู้ชม จักฝันไปจังใดดอกท่านผู้ชม ฝันว่า ไปปลูกมั่นพุ่นท่านผู้ชม คือฝันไปจังสันล่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้ไปปลูกมั่น อยู่บ้านนอกพุ่นท่านผู้ชมรถไถ รถไถใหญ่ได้ท่านผู้ชม รถไถใหญ่มายกล่อง มั่นไหมท่านผู้ชม เห็นแตะก่อนขี่ไถแล้วท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้ รถไถใหญ่มายกล่องมั่นให้ เป็นแถวยาวท่านผู้ชม งามงาม ขี้ดินงามงามท่านผู้ชม ก็เห็นแตะก่อนขี่ไถแล้วท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้ฝันว่า ได้ไปปลูกมั่นไหมท่านผู้ชม บัดที่นี่ สิไปจังใดล่ะท่านผู้ชมลาวพัฒนาเฮามื้อนี้ แอดมินหนูน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปจังใดน้อท่านผู้ชม เอามาเบิ่งทางเลข ของอาจารย์ต่อยเลยเนาะค่ะเนาะเป็นคลิปสรุปเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมา ของอาจารย์ต่อยหลุดเด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมามีแต่สูตรหลุดๆเด้อท่านผู้ชมงวดนี้บ่รู้ว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องไป ไปสูตรใดดีท่านผู้ชม สูตรเก่าหลุดท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้อาจารย์ส่งสูตรใหม่มาให้เด้อค่ะเด้อสูตรใหม่ เด่นวิ่งรูดสามกับสี่ท่านผู้ชม จับคู่สามสี่สี่สามสามห้าห้าสาม สองคู่ไปกับสี่หางห้าหางกับสี่สี่ท่านผู้ชมห้าหาง เลขวินสามสี่ห้าหกสี่ เอ้าท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยเขียนผิดหรือเปล่า เลขวินสามสี่ห้าหก สูตรใหม่เด้อท่านผู้ชมไม่แม่นเขียนเกินบ่หรือว่าจังได เลขวินสามสี่ห้าหกเด้อค่ะเด้อเขียนเกินไปตัวหนึ่ง อ่ะของอาจารย์ต้อยท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมาก็จะเป็นของ พ่อสักแก้ว ขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักนะคะขอบคุณพ่อสักแก้ว พ่อสระแก้วงวดที่ผ่านมาเลขเด่นกอดคอกันมาเด้อท่านผู้ชมเลขเด่นกอดคอกันมาเลขดับของพออยู่เด้อค่ะเด้อดับหกอยู่นะคะ บัดที่นี้ท่านผู้ชม งวดนี้ งวดนี้ ของพ่อสระแก้ว สงสัยพ่อสระแก้วลืมเอาเลขดับให้แอดมินหนูหน่อยท่านผู้ชม หนูหน่อยกะลืมถามท่านผู้ชมบ่ได้ทักถาม งวดนี้ได้แต่เลขเด่นเด้อท่านผู้ชม ลาวพัฒนาเด่นวิ่งรูดพ่อสักแก้วนะคะเด่นแปดหกสามเจาะไปที่ แปดกับสามเด้อค่ะเด้อ จับคู่วินแปดศูนย์ แปดเก้า สี่สาม แปดสอง สี่เก้า หกสาม แปดสาม เก้าหก หกหก ชุดสามตัวศูนย์หกสาม สองหกสามเอาของพอสักแก้วชุดสามตัวของพอคือสองหกสาม บัดที่นี่ เด่นหกของแอดมินหนูหน่อยนั่นหนูหน่อยตัดออกได้ท่านผู้ชมเด่นหก คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เป็นจังไดเนาะท่านผู้ชมหมวดนี่คือเป็นจังสี่ ล็อกสิบสองหางท่านผู้ชม เอาสิเอาชุดใดท่านผู้ชมเลือกเอา เมื่อคืนนี้แอดมินหน่อยกับฝันเห็นแต่ก่อนขี่ไถไหมท่านผู้ชม ฝันเห็นรถไถใหญ่มายกล่อง สิปลูกมันไหมท่านผู้ชม แอดมินหน่อยกับฝันเห็นแต่รถไถกับก่อนขี่ไถอันเดียวท่านผู้ชมแล้วก็ ปลูกมัน ฝันได้ไปปลูกมันพุ่นเด้ท่านผู้ชมคือฝันไปจังสันเนาะบัดที่นี่ แต่ว่ารถไถเพิ่นยกล่อง ปลูกมันนั่นไหมท่านผู้ชมเลี้ยงกันใส่ลายอยู่งามงามยาวอัดหลาดอยู่เด้ท่านผู้ชมก่อนขี้ไถกับมุนมุนละเอียดดีดีท่านผู้ชม ล็อกสิบสองหางเด่นเจ็ดแปดเก้าท่านผู้ชม แต่ว่าหนูน้อยไปเปิดเบิ่งทำนายฝันว่าฝันเห็นรถไถ เลข เสี่ยงโชคของ ความฝันนะท่านผู้ชม มันมีเจ็ดเก้าเด้ท่านผู้ชมมีเจ็ดสี่เจ็ดเก้า แปดสามเด้ท่านผู้ชม ก็มีชนกับเลขในตารางอยู่เด้อค่ะเด้อ ล็อกสิบสองหางท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาก็จะเป็นชุดพิเศษ ชุดพิเศษงวดที่ผ่านมากับรถเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็บ่รู้ว่าสิมาบ่ สิไปสูตรใดเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ ประกบคู่เลขติดงวดนี้หนูน้อยตัดหกออกท่านผู้ชมพอสักเกี่ยว คือเด่นหกเนาะบัดทีนี้ ถ้าหากท่านใดที่มักเลขหกกะเลขติดกะสี่ห้า เจ็ดแปดเด้อค่ะเด้อหกสี่หกห้าหกเจ็ดหกแปด มันคือบ่งามแต่ท่านผู้ชม หกสี่หกห้าหกเจ็ดหกแปด หนูน้อยตัดหกออกท่านผู้ชม ถ้า เลข ติดมางวดนี้แอดมินหนูน้อยคิดว่าน่าจะเป็นเก้ากับสามเด้อค่ะเด้อเก้ากับสาม เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปด สามสี่สามห้าสามเจ็ดสามแปดสามห้านั่นมันเป็นเลขฝัน แอดมินหนูน้อยตั้งแต่สองสามมือพุ่นเด้อค่ะเด้อตั้งแต่มือที่ว่างเลขเด่นพุ่นท่านผู้ชม ก่อนหน้านั่นท่านผู้ชม ก่อนหน้าที่ว่างเลขเด่นมือหนึ่ง เอาคุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยกะสิมีเพียงเท่านี้ละ พ่อพ่อแม่แม่เลือกเอาเด้อค่ะเด้อมักชุดใดกะเลือกคัดเอาท่านผู้ชมบัดที่นี่ มันก็มีอยู่หวยซองมื้อนี้แอดมินหนูน้อยว่างให้ในกลุ่ม พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่อยากจะเห็น ตัวเลขหวยซองเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มไลน์ฟรีทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะ ทัก ไอ ดี ไลน์แอดมินหนูน้อยเด้อท่านผู้ชมถ้าหากท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีเนาะค่ะเนาะ ทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะ บัดที่นี้ถ่ายคลิปเช่นเคยแอดมินหนูน้อยฝากหลานคือเก่าเด้อค่ะเด้อ สบู่ กูนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะล้างหน้าถูตัวได้ แพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะแล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพจะมีโมโนกับเขาชะงมนะคะ โมโนบำรุงสายตาเขาชะงุมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชา เส้นเอ็นยืดนะคะ แล้วก็ยาสีฟันนะคะ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากด้วยค่ะเด้อ เหงือกไม่แข็งแรงฟันไม่แข็งแรงนะคะ ปากร้อนในบ่อยๆ ปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ แอดมินหนูน้อยมียาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะ หลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท หลอดใหญ่เด้อท่านผู้ชม หนึ่งหลอดใช้ได้เป็นเดือนนะคะ ถ้าใส่คนหนึ่งใส่ได้เป็นเดือนเด้อค่ะเด้อ ขนาดหนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะคะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท สองหลอดส่งฟรีนะคะสำหรับยาสีฟันกับกาแฟนะคะ แล้วก็ยูคอลลาเจนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ปวดตามข้อตามเข่านะคะ ยูคอลลาเจนอาหารเสริมกระปุกละสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เอาคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจสินค้าตัวใดกะโทรมาสั่ง ได้เลยเด้อค่ะเด้อ โทรสั่งของโทรเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สาม ห้า แปด หนึ่ง นะคะ เบอร์โทรสั่งของเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า นะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อย ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ